นึกว่าแต่เพิ่นสิหั่นครึ่งแหมเพิ่นยกตอนมาเลย กินข้าว
ก็ตาจะแถวว่องคนนู้นเนาะ
เพิ่นกินข้าวกับหยัง อั่น ต้มมะระ น้ำพริก ปลาดุก หมากแตงโม กระเจี๊ยบ อืม กินข้าว อาหารครบสิบหมู่เลยมื้อนี้ ขนมนมเนย ปลาดุก ผัก น้ำพริกนี่แซ่บคัก
แซ่บ
แซ่บ ขมบ่มะระ
แก่บ่เว้ย
ฮะ แข็งบ่
แข็งแล้วเนาะทางในมัน
โมมหมดเลย
ปากนี่นอน
ได้เสริมฟันเหล็กไหม
ปากกา
ยิงสิ <coughs> บ่ได้สังเกตได้ได้เสริมบ่น่ะโดยเสริมอยู่ เสริมฟันเหล็กอยู่
เริ่มแต่ยำยากเหลือเกิน
แต่ เอาหกบ่
<laughs>
เอ้ยช้อนส้อมนะจ๊ะ อยู่บ้านจกเอาโลดเด้อ อยู่เบียน เขาใส่ช้อนส้อมเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแซ่บเนาะ มะระเลือกเองเนาะ
อยู่บ้านเขาให้ช้อนส้อมเหรอ
แก่ แก่ทุกอัน <laughs> เลือกว่ายำบ่ได้เนาะแก่โพด
ขนาดเลือกเองแน่นี่
เออ เบิ่งแก่จะยำได้บ่เนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเออคือบ่บีเบิ่งก่อนซื้อเอง <laughs> นี่นี่นี่
มันยำไม่ได้
เอาสงสัยเขากินอันอ่อนไม่เหมือนปีศาจ
ครับหาอยู่แล้วว่าตอนอ่อนๆมัน
อืม
อันนี้ก็ยำไม่ได้
อืม ถ่ายทำนะคะ ในมะระนะย่ำได้ไหม
ไม่ได้หยาบ
โมมซีโมม
หยาบเหลือเกิน <laughs>
เอ๊ะ มันบ่ได้หยาบเลยมันเปื่อยอยู่
โอ้กระหนังมันเนาะ กินหนังมันเนาะ
อืม เจริญอาหารเนาะอยู่นี่เนาะ มีเครื่องบินนำเดะนี่ตั้งจน
คือ
เออ
คือหัวหน้าเขาเว้ย
อันนั้นซิซิมีหยังเนาะอีเนอะ
คือบ่ต้อง คือบ่ต้องซื้อหลายๆสีคนหลายเนาะ
อืม ของมักเนาะให้แต่แม่มีบักพริกกับอัน
ว่าสิเอาหาคู่หา
ผักนี่มักคัก มักคักกินข้าวหมดหม้อเนาะ อันนี้กระเจี๊ยบอีกแล้ว
เออสั่นแน่
อันนี้แก่บ่น้อ จับอันใดก็คือแบบว่า
ยาจงหลาน
หยาบอยู่
<laughs>
อืมซื้อของหมอลำใหญ่แล้วก็ซื้อเป็นสิบยี่สิบคู่ยังว่าได้ขายกันว่าขายเป็นแปด
อืม ยำได้บ่น้ออันนี้เลือกเองเนาะ
อืมได้อยู่
เออได้อยู่อันนี้
บอกอะไร
บ่แก่เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ
กระเป๋าตังค์สีชมพูมองเห็นกระเป๋าตังค์สีชมพูโค้งเปล่า แถวเนี้ย